คลิปที่2ครั้งที่9วันที่18ปพฤศจิกายน2 5 6 8เขมิตตาตูสิตายามากัตทกาจะมะยสิโนสัมพิตะลามาลามะเศรษฐาโชติมานาจะอาสะวานิมมานารติโนอาคูอาถาโู บารนิมิตาทัเสติทัสทากายาสัพเพนานัตวัติโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกรรมมุมภิกขุนางสมิติงวนางสัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันติโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจัเย สาธิเสสะหะปาวุฒะชาติมัคขีลังโอคะติน,นะมานะสวังทักเขมโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพิมามารัปโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสามิติงวานังสหัสสุพิมาโลกาังมหาพิมาพิติ ทัติอุปป,ปันโนสุติมันโตภิพิมายโยยัยสสิโสทะเศรษฐิสราอาคูป,ปะเจกะวาสะวัติโนเตสัญจะมัชาโตอาคาหาริโตปลิกวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพิมากเกมาลาเสกาอภิกามิปัสสะกันหัก มันทิยังเอธาคันทะทะพันทะทะลาเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาทเดทะมาโวมมุติตตะโกตินังอิติตัตถะมหาเสนโกันหาเสนังอัปเปยสีเปนินาตะละมาหัจจะสลังกัตวาตาเพระวางยถาปาลุสตโกเมโโค ทะนะยันโตสาวิทุกโกตทาโสปตุทา,าวัต,าวต,ติสังกุโทอาศะยังวเสตังจสัพพะอภิญญายะวัคติวานะจักคุมาตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสาระสาสเนละเตมาราเสนะอภิกันตาเตวิชานาธาภิกขะว เจะอาตปะมาลกุงสุติวะพุทธะสาสนังวิตะราเคหีปกามูงเนสังโรมาปิอิชยุงสัเพวิสิตาสังฆามาพยาติตายัสิโนโมทันติสหะภูเตหิสาวะเกเตชะเนสุตาติบทสวดจุนลชัยยะปกรณ์บารกรมะโนเมพุทธเตชัา ลัตะนัตยาธรรมทนิกาเตชปะปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพิมาจะอินคาจะจะรู้โลกาคำทีรักขกา,าสมุทาภูตุงคังหาจาสสพิมาชัยะปะสิทธิภะวันตุเตชัยะชัยะอะฐ <c oughs> าละนิธาละดีอุทา ธิอุททีนาทินาทีชยชยโคคะคนละตนละนิสัยนิไยสายเสนนะเมรุราชคลนราชีชยชยคัมพีละสมพีนาเคนทะคาปีปิสาจะกผู้ตักาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุทาธานะมุขาชาชยชยวารุณนะมุขาสตรา ชัยชยยจำปาธินาคะกุละขัดถกหัยยชยยคัดชักพณตุลงสุกะรัพุูรงศิหพยัคาทีตาชัยชยวะรุณะมุขค่ะยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนาสุธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีชัยยะชัยยะธะระนีตะเลสะทาสุชัยยา ชยยะชยะธารณีสารติสถาชยะชยะมังกรดลัญญาพักวันทักวัคเขชยะชยะวะรุญยะยักข์ขชยะชยะลัคขะเสสุรักษภูชัเตชาชยชยพิเมธะนขาชยะชยราชาติลัสสาชัย ชัยะชยะปะทาวิงสัพพังชัยะชยะอารหันตาปัตเจกะพุทธสาวังชัยะชยะมะเหสุโรละโขละอินเทวาชัยยะชยะพิมาสุละโขชัยะชยะนาโขวิดุษหะโกวิรูปะโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจักกุเวโรละวะรุโนปิจักอธิวายโยจักปะสุนโขกุมาโลทัตตาลัต ทาโกอ,อัฏฐานละสะมหาเทวสิทธิตาปราสราทอารโยอิชิโนโสาวกาสัพพชายโยสัพาชาสพาชายะลาโมพระวันตุเตชายะธรรมโมจะสังโคจะทัสสะปาโลจะชายะกลางเอเตนะชายะเตเชนะชยะโสภิตพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชายะมังคลังชยโยปีพุทธศาสิลิมตโต อะยังมาลัสสะจัปาปิมาโตประราชาโตอุโคสายามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาถาภิมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสิริมาโตอะยังมารัสะจัปาปิมาโตประชาปะราชโยอุโคสัมสยามโพธิมันเตปปะโมทิตาชยะ ตาทาอินทะคณาเหสิโนชโยปิพุทธศาสิลิมะโตอายังละมาลัสะจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยาตาทาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิลิมโตอายังมาลัสะจ่ปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเต ปโมทิตาชยตะทาสุป,ปัตตะคนามาเหสีโนชโย,ยปิปุทธาสิดิม,มาตังอะยังมาลาสจจป,ปาปิมะโตปะชาระโยอุคโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชย,ยตะทานาคะนาคามาเหสีโน ชัยโยปิพุทธาสาสิลิมาโตอายังมาลาสัตจะปาติมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปะโมทิตาชยาตถาสพิมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกานังนันทิวัฒโนนิวังจิวังวิชโยโหติชัยลาสุชยะมังคีอาปะลาสิตะ ปัลลังเกสีเสปัถวิปกขะเลอภิเศเกสพักพุทธานังอัปครับปัตโตบาโทถาติสุนักขัดตังสุมังคลังสุบะพาตังสุขุกตังสุคโนสุหุโตจะสุยิตตังพิมาจะริสุปัททกคินังกายกรรมังวาจากรมมังปัทักคินังปัททะคินัง มนโนกรรม,มังปะนิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกัดวานะละพันตะเตปะ,ตะทักขินเตอัฏฐลคาสุกิตาวิรุษาพุทธาสาสาเนอโลคาสุกิตาโหทัสหาสัพเพหิยาจิพิสุรันตตโคนโตเยเทวะอสิง คาเนอธิคตตาธีคายุกาจะพาหนตูสุกิตาหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพะสัตตานางลักขันตุสินะสสะนังยากติปัตทนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนลกายุตตากาเลปะวัสสันตุวัสสังวสาวะราหากาโรขะตูปัตทวะเตสังนิวาเรนตูจะ สัพพทากายาสุขังจิตตังสุขังอรยะหันตุยะถาหารังบทสวดธรรมะนิยามาสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสัม,มยังภะคะวาสาวัติยังวิหะราติเจชะวะเนอะนากะปิทิกัสสะ พาลามตัดคโลภควาพิโุอามันเตศิปิคาโวติพระทันเตติเตพิพตโุภะควโตปัจตัดโชสุงภะควาเอตะทะโวจ่อุปทวาพิกะเวตถาคตาังอนุตตาทาวาตถาคตาลังทิตาวะสาธาตุธรรมาทิตตาทิตตา ธรรมะนิยตตาสัพเพสังฆราอานิจจติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธิติอภิสัมเมติอภิสัพพุทธิวาอภิสัมเ თ ตวา,อ,มมวาอาติคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภสัสติอุตตานีปารโลติสัพเพสังฆราอานิจจติอุปปะทา วาพิขเวตตะถาคธาดังอนุปาถาวะตะถาคทานังทิตวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมมิยามาตาสัพเพสังขลาทุกขาตังตทถาคโตาอธิสัมพุทธสติอธิสเมติอภิสัมพุทธิวาอภิสเมติวาอาทิคติเทเสติปัญญาเปติปัถาเบติวิวรติวิภัสติอุตตนิกะโรติ สัพเพสังฆราทุกขานอุปปาทาวาพิขเวตถาคตนางอนุตปาทาวาตถาคตนางติตาวัสาธาตุธรรมัญจิตาตาธรรมนิยามาตาสัพเพธรรมาอนัตติตังตาถาอโตอภิสัมพุทธชติอภิสติอภิสัมพุทธิวาอภิสจเมติวาอติคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏาเปติวิวาเปติวิภะเปติปุตตานีกาโรติสัพเิธรรมาอนันติทิมะทิธรรมะโวจักภะคัวะตตะมนาเตพิโคภะควะโตภาสีตังอภินันทุนติบทส่วนพัทเธกลัตตะคถาแปล อติตังนาวายยะเมยะนัปะติกังเคอคนาขาตางังบุคคลไม่ควรตามความคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงผวงถงึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงทะยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปตตันจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก,ก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงป,ปัจจุบัน ในจะโยธรรมบางตตะตตะวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุษย์ผูมนุษย์ลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆั้นยังแจ่มแจ้งไม่หง่อนแงวคลอนแคลนพวกเขาควรพอกปูนอาการไว้อาการเช่นั้นไว้อัจเิวะิจจะมาตับ ังโกชัยยามะระนางสเวความเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้หาณฮิโนสังคาลันเตนะมหาเสเนนะมัตุนาเพราะการผัดเปลี่ยนต่อมัุรัฐจึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตนะตันทิตังตังเวพัทเทระรัต โตติสันโตอาติคาเตผุนี้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดทันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แบบเพียงราีเดียวก็น,น่าชมบทสวดธรรมสังเวคะปัจจะเวคนาเปสัพเพสังกาละอานิจจาสังขารคือร่างกาย จิตใจและรูปธรรมนมประททั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมี ee, แล้วหายไปสัพเพสังาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนมประมนทัน้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาทั้งหลายทั้งปวงทั้งท,งที่เป็นสังขารและไม่แต่ไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัว ว่าตนของเราอาจทุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมะระนางความตายเป็นของยั่งยืนอวสสัมยามาริตบพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะระนะปะลิโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชอบชีวิตตามเมอะนิยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนางเมนิยะต่ง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาีตหลังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาโนขันปัสจักวิญญาณชุดโทอันข่าวทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจักนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขลังอิวะ ประดุดว่าประดุดดังว่า่อนไม้และ่อนปืนนี่รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อาน,นิ้จาวัตสังฆาสังขารทั้งหลายไม่เสี่ยงหนออุปวัวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตาเนรสชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปสะโมสุโข,ขความเช้าไปความเข้าไปสงบละงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะ รันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมาริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัดเทวะหางมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิเมเอทาสังสะโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกินติ ยังกินติสุสะลังกรมบังสพเพหิพระเตหิกัมบังปุญญนาปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพนตุเยเทวาส,ะสะัสสงฐานอาอธิคตาธิคายุกาศธาหลตุสุกิตาผนตุทุขาปะมุยจันตุมาตาปิโตสุกิตาหลตุทุกขาปะมุยจันตุ สัพเพสริกาสุกิกาโหนตุทุกขาปะโมยจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปะโมยจันตุสัพเพปิสาสัพเพสักยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปะโมยจันตุสัพเพอาจาริยุปัชาาาสุุุกิตตหนทขชะยาสุกิตาโหนตุทุกขาปะโมยจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจนตัวสัพเพสัมมตินางสามมิตรชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพธิสัตตาอาคันติมายาอิติภะควานะโมโพธิสัตตาอาคันติมายาอิติภะควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะควา ปันติธานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีปูถูปเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเนนะภาวันตุปุสิตาโสติงกะโลนเตตะวิหารมันทะเละเถล,ลาจะมัชาณวกะจะพิกขโวสารามิกานา ธา,านะปัติอุป,ปาสากาคามาจาเทสานิคามาจาอิสลาสัปาณะภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันทะสัพพวาสังเสทชะตาอัฏะโวปาป,าปาติกานิยะนิกังธรรมะวะรังปก,กิจเตสะเพปิ ทุกขสะการลนตุสังฆยังถาตุติรังสัตตังธรัรมโมธัมมัะราจะปุคลาสังคโฆโหตุสมัคโควะอัอถายะจะหิทายะาจะาอัมเหลักขะตุสัมพัฒสัมธัมโมสัพเพปิธรรมัมมาริโนโพุททิงสัปปาปุเนยามะธรมเมอะ ลิยาปเวติเนสปะสันนาหนาตุสัเพติปานิปานิโนพุทธาสาสะดสัมมาปะทาลังปะเวสันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสัตตานังสาม,มิตทังเนติเมทะหนิงมาตาปิตาจะ อัลชังนิจังลักขันติปุญตะถังเอวะัฒเมนะอาชาโนปะชังลักขันตุสัพพะทา เทวตาอุโชชานคถาทุกขปตตาจันิทุกขาพยาปัต,ตาจันิภักยาโสกปัต,ตาจันิโสพาหนตุสัพเพปิปาติโนเอตาวตาจะหัมเหหิสัพพตังปุญณสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภพัสต,ตติสิทธิยาตาทังทะทันตุสัททายะ สีลังลักขันต oh ุสัพพาภาวนาภิกขตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสถีโหุนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุ ภาเวานะโสติโหตุนิรันตัง,ตงโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเหตตะวาสัพพัสังคาสัพพะสังคะนุภาเวานะโสติโหตุนิรันตรัง,งสัพเพพุทธาภะัปตาปัตเจกาในจะกยยางพลังอรหันตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิาสัพโส สัพเพพุธทธาภรพปตตาจัพเปกเกนจะยังพลังอารหันตาในจะเตเชนะลักขังพันธามิสสัพเพโสสัพเพพุธทธาภรพปตตาปฏิเจกาในจะยังพลังอารหันตาในจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพเพโสสัพเพพุธทธาภรพปตตาปฏิเจกาในจะยังพลังอารหันตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิพพ สัพพโสสัพเพพุทธาลปัตาปฏิเจการในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาลปัตาปฏิจจการในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาลปัตาปฏิเจการในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรพปตาปเจกาในจะยังพลังอารหันตาในจะเตเชนะลักขังพันธมิสพโสสัพเพพุทธาพรพปตาปเจกาในจะยังพลังอารหันตาในจะเตเชนะลักขังพันธมิสพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระอุทธมนีข้าพเจ้าขอหนอมเก้าอุทิศถวายเป็นพระอาชกุศล แด่พระแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคารัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพระสิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อันสุดจลิตมั่นคงเป็นสัมมาสัมเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธทุก,การในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมทรงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายาเษถี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปปรที่3สิ่งอมมเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธบูชาเทวบ,บูชาและลิทธบูชาอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทิน